12 เรื่องพระเทวทัต บุคคลผู้ทำแต่บาปกรรมย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ตายแล้วก็ไปเดือดร้อนในโลกหน้า ชื่อว่าเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เขาย่อมเดือดร้อนว่า เราทำบาปไว้แล้ว เขาถึงทุคติแล้วย่อมเดือดร้อนอย่างยิ่ง พอเท่านี้ก่อน ทีนี้ คนทำบาปเนี่ยเดือดร้อนไหม เดือดร้อนหรือเปล่า อย่างนี้ อย่างชาวประมงอ่ะ จับปลาในบาปไหม บาปวันไหนจับได้มากเดือดร้อนไหม ไม่ วันไหนจับไม่ได้ เดือดร้อนตกลงทำบาปเดือดร้อนไหม เดือดร้อนคือสภาวะไม่ใช่ความคิด อ้าวโจรน่ะลักทรัพย์ใช่ไหม ตกกลางคืนไปตอนเช้าแบกของมาเต็มบ่าเลยโอ้โหได้เยอะเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนมีความสุข ขโมยไม่ได้สัก นิดหนึ่งก็ไม่ได้หน่อยก็ไม่ได้เดือดร้อนไหมเดือดร้อนโอ้โหวันนี้ไม่รู้จะเอาที่ไหนใช้แล้ว ตกลงทำบาปแล้วเดือดร้อนไหม คนละเรื่องใช่ไหม พูดโกหกไปเขาเชื่อเดือดร้อนไหม พูดไปเขาไม่เชื่อสักที ตอนไหนเดือดร้อนกัน ไม่เชื่อทิ้งมันก็ต้องหาข้อไหนมาให้เขาเชื่อจนได้ อันนี้หมายถึงสภาวะ สภาวะคืออะไร จิตเป็นอกุศลอยู่เสมอคือเดือดร้อน ผู้ใดทำบาปจิตจะเป็นแบบนั้นน่ะ นี่คือสภาวะ ไม่ได้หมายความว่าไปนึกว่านี่ไม่ดีนี่ไม่ดี ก็เขาไม่รู้ว่าไม่ดีอ่ะเขานึกว่าดีอ่ะ อย่างที่บอกจับปลาได้เต็มเลยวันนั้นมีความสุขมากเลย ยิ้มแย้มแจ่มใสกินเหล้าเลยทีนี้มีเงินแล้ว เขาไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนแต่สภาวะจิตเขาเดือดร้อน วนอยู่กับอกุศล อ้าวทีนี้ ไปจับปลาไม่ได้อ่ะ เดือดร้อนไหม ก็เดือดร้อนเพราะมีแต่อกุศลเนี่ยเพราะฉะนั้น จะจับปลาได้จะจับปลาไม่ได้นี่คือปาณาติบาตกรรมทำให้เดือดร้อน จะลักทรัพย์ได้หรือลักทรัพย์ไม่ได้ ก็มีแต่อกุศลนี่คือเดือดร้อนเดือดร้อนด้วยสภาวะ ไม่ใช่ความคิดของคน คือถ้าเป็นความคิดของคนแล้วคล้ายๆกับว่าเราทำบาปแล้วเราไม่สนแล้วเราไม่เดือดร้อนแล้ว นั่นไม่ใช่นะนั่นคิดเองว่าไม่เดือดร้อนแต่จิตอย่างนั้นเดือดร้อน และแข็งกระด้างไม่ใส่ใจต่อบาป เพราะฉะนั้นคำว่าทุกข์คำว่าทุกข์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคนนั้นกุ้มใจกุ้มใจเป็นทุกข์คนนั้นสบายใจสบายใจเป็นสุข ไม่ได้หมายความอย่างนี้นะ หมายถึงเฉพาะจิตที่ว่าถ้าวนอยู่กับอกุศลนั่นคือทุกข์นั่นคือเดือดร้อนเพราะนั่นคือทางอบาย ถ้ามาทางกุศลนั่นแหละสัปปายะ นั่นคือสุขนั่นคือไม่เดือดร้อน นั่นคือบุญ อย่างนี้เป็นสภาวะ เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยเป็นนิยามคือมีความแน่นอนของตัวเองไม่เกี่ยวกับความเห็นของคน บางคนให้ทานใช่ไหมพอทำบุญไปให้เงินหมดพอเงินหมดเอาหิวพอนึกถึงบุญ แย่แล้วเราไม่น่าทำเลยเราถึงเดือดร้อน อย่างนี้เดือดร้อนเดือดร้อนหรือเปล่า เดือดร้อนตอนไหนตอนนึกตอนทำบุญเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนผลบุญจะส่ง ให้ไม่เดือดร้อนแต่ตอนนี้ไปคิดเอง ว่าตอนนี้เราเดือดร้อนเพราะเราทำบุญไม่เกี่ยวคนละเรื่อง แต่วางตนให้ถูกทำบุญให้มันตรงกับตนก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องมาแถมความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านอนาถบิณฑิกะท่านยากจนใช่ไหม ยากจนเดือดร้อนไหม เรื่องของชีวิตแหละใช่ไหม ถวายอะไรล่ะ ปลายข้าวเลยมันก็ข้าวต้มอ่ะน้ำผักดองอ่ะใส่เข้าไปอ่ะใช่ไหมมันก็ เนื้อน้อยน้ำเยอะแหละใช่ไหม ถวายไปเนี่ยเดือดร้อนไหม ไม่เดือดร้อนท่านเป็นโสดาบันมาตั้งแต่ภาษาแรกที่พระพุทธเจ้าท่านไม่เดือดร้อนหลักเรื่องบุญ ปรากฏเทวดาเฝ้าประตูเดือดร้อนไหม เดือดร้อน <laughs> นายเราเนี่ยเจ้าของบ้าน อยากจนแล้วทำไมถวายเลยมาแนะนำ อย่าถวาย ท่านก็ย้ำเลยนี่ท่านแนะนำเราหรือเออใช่ไปอยู่ที่อื่นเลย ไล่เทวดาเลยอย่ามาอยู่ประตูหน้าบ้านเราเลยไปอยู่ที่อื่นเลย เพราะฉะนั้นบุญเป็นชื่อของความสุข ที่บางคนทำบุญแล้วเดือดร้อนไม่เกี่ยวกัน ตอนทำบุญคือไม่เดือดร้อนต่อไปจะประสบความสุขคือไม่เดือดร้อนแต่ตรงกลางตอนที่บุญยังไม่ส่งผลไปเดือดร้อนเอง ไม่ตรงเอง นี่คือสภาวะ เพราะฉะนั้นผู้ทำบาปเดือดร้อนไหม เดือดร้อน มีความทุกข์จากการทำบาปเดือดร้อนไหม เดือดร้อนมีความสุขจากการทำบาปเดือดร้อนไหม เดือดร้อน อัปปราปริยะเวทนียกรรม มันก็จับปลาได้ก็มีความสุขนึกถึงโอ้เมื่อเช้าจับปลาเยอะๆก็มีความสุขนี่คืออัปปรา ปริยะเวทนียกรรม ตรงกับสภาวะเดือดร้อนเพราะเป็นอกุศลจิต แต่ส่วนความคิดของคนนั่นไม่เกี่ยวนั่นวิปลาส ลักทรัพย์มาแล้วได้เยอะๆวิปลาสไปเอง มีความสุขเพราะวิปลาสไปเอง ถ้าคนรู้อ่ะ รู้แบบไหน วันไหนลักทรัพย์ได้น้อยคือบาปน้อยลักทรัพย์ได้มากคือบาปมาก ลักทรัพย์ไม่ได้คือ บาปป่ะ บาปแต่ไม่ครบองค์ บาปแต่ไม่ครบองค์ แต่คิดแล้วเดินออกจากบ้านก็บาปแล้ว แต่เมื่อได้ไม่ได้แบกของใครเข้ามาเลยไม่ครบกรรมบท ไม่พาลงอบาย เพราะฉะนั้นลักทรัพย์ได้มากก็เดือดร้อนลักทรัพย์ได้น้อย เดือดร้อนน้อย เพราะบาปน้อยแต่ถ้าเสียใจว่าได้น้อย สู้วันก่อนที่ได้เยอะๆไม่ได้ กลายเป็นอัปปราปริยเวทนากรรมของวันก่อน เท่ากับทำบาปของวันก่อนอีกรอบหนึ่ง บาปเยอะอีกรอบหนึ่งทั้งที่วันนั้นน่าจะบาปน้อย นี่คือสภาวะ กรรมนิยามเป็นความแน่นอนของกรรม เพราะฉะนั้นไม่มองจิตนะ ว่าเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนมองกรรมและจิตที่ตรงกับกรรมไม่มองความคิดไม่มองการเปรียบของคนนั้น ถ้ามองความคิดกลายเป็น คนไหนใจกระด้างทำบาปแล้วเฉยเมยคนนั้นไม่มีความทุกข์นั่นยิ่งหนักเข้าไปอีก ทิฏฐิแรงกล้า เฉยชาต่อการทำบาปนั่นคือฝึกไม่ได้แล้ว มาสู่ความดีไม่ได้แล้ว นั่นยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก อย่างนี้คือมูลเหตุนะที่ว่าบางคนเนี่ยมิจฉาทิฏฐิใช่ไหม ไปเห็นว่าบุญก็ไม่มีบาปก็ไม่มี ทำอะไรตนก็ไม่เดือดร้อน ถ้ามองในมาจากคือเขาไม่เดือดร้อนทั้งนั้นว่าเขาทำอะไรใครจะเดือดร้อนยังไงจากเขาเขาไม่สนใจ แต่นั่นน่ะเดือดร้อนที่สุดเพราะนั่นจะทำให้เขาลงอบายโดยที่ไม่ต้องมองกรรมอื่นเลย เอากรรมทิฏฐิที่เขาไม่เดือดร้อนอย่างเดียวก็พาเขาลงอบายได้แล้ว กรรมอื่นไปสมทบอีกเพิ่มพูนอีก เดี๋ยวนี้คือสภาวะใช้คำนี้นะเป็นสภาวะ ใครไม่เดือดร้อน นี่เลยจิตผ่องใสจิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้นเลยนี่คือไม่เดือดร้อน ทำไงถึงไม่เดือดร้อนฝึกจิตไว้ฝึกจิตไว้ทำความดีไว้ นี่คือไม่เดือดร้อนนี่คือมูลเหตุที่จะไม่เดือดร้อน เส้นทางนี้ทั้งหมดเรียกว่า ไม่เดือดร้อนพ้นจากความเดือดร้อนพ้นจากทุกข์ไปสู่ความสุข เพียงแต่ว่าได้ผลมากได้ผลน้อย ต่างกันตามคุณสมบัติคุณสภาวะที่ทำที่ถึง เข้าใจคำนี้แล้วนะ บางครั้งเราไปเจอบางคนใช่ไหมเขาบอกเขาไม่เดือดร้อนอะไรแล้ว เราตอบไง ไอ้ตรงที่คุณไม่เดือดร้อนนั่นแหละ คุณเดือดร้อนแล้ว เพราะคุณไม่รู้ แต่ก็อาจจะเถียงได้นะมัน เป็นเหตุแห่งกิเลสได้นะ เรารู้เพื่อตนก็แล้วกันเพื่อฝึกตนก็แล้วกันฝึกจิตก็แล้วกัน ดังนั้นอกุศลตรงกับคำว่าทุกข์ ทุกข์ตรงกับคำว่าอกุศล อกุศลคือกรรมเก่านะทุกข์คือผลของกรรมเก่า หรืออกุศลใหม่ก็คือกรรมใหม่นะต่อไปจะทุกข์ความทุกข์ยังไม่มาแต่ต่อไป จะมา จะได้รับนี่คือกรรมใหม่ ตรงกันนะ ตรงกัน คือถ้าปัจจุบันทุกข์อดีตก็คืออกุศลถ้าปัจจุบันอกุศลอนาคตคือทุกข์ทางตรงกันสองอย่างนี้เหมือนกัน ต่างกันที่เวลา พระเทวทัต ท่านมีความปริวิตกว่า เราจะยังใครให้เลื่อมใส เมื่อผู้ใดเลื่อมใสต่อเราแล้วลาภสักการะเป็นอันมากจะเกิดขึ้นแก่เรา อาชาติศัตรูกุมารนี่แลยังหนุ่ม ยังเจริญต่อไป เรา ทำให้เขาเลื่อมใส เมื่อเขาเลื่อมใสต่อเราแล้วลาภสักการะเป็นอันมากจะเกิดขึ้นแก่เรา พอคิดอย่างนี้แล้วท่านก็เดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ แล้วแปลงเพศตนเนรมิตเป็นกุมารน้อย เอางูพันสะเอว ปรากฏบน ไปปรากฏให้พระเจ้าอาชาติศัตรูกุมารเห็น อาชาติศัตรูกุมารก็กลัวหวั่นไหวสะดุ้งตกพระทัย พระเทวทัต ก็กล่าวว่าอาตมาภาพคือพระเทวทัต แล้วก็แปลงกลับเป็นพระเทวทัต ทรงสังกติบาทและจีวรยืนอยู่ข้างหน้า อาชาติศัตรูกุมารเลื่อมใสยิ่งนัก ได้ไปสู่ที่บำรุงทั้งเย็นทั้งเช้าด้วยรถ500 คัน นำภัตตาหาร500 สำรับไปถวายด้วย พระเทวทัตอันลาภสักการะและความสรรเสริญครอบงำจิต เกิดความปรารถนาเห็นปานนี้ว่าเราจะปกครองภิกษุสงฆ์ พระเทวทัตได้เสื่อมจากฤทธิ์พร้อมด้วยจิตนั้น สมัยนั้นโกริยะบุตรชื่อ กักกุทะ เป็นอุปัฏฐากของท่านพระมหาโมคคัลลานะ ตายแล้วไม่นาน เข้าถึง มโนมัยกาย อัตภาพ เท่ากับคามเขตของชาวมคธ2 หรือ 3 แห่ง เขาย่อมไม่ยังตนและคนอื่นให้ลำบากเพราะอัตภาพที่เขาได้นั้น อย่างนี้ ที่อย่างในภูมิมนุษย์เนี่ยเราเคยเห็นใครใหญ่ๆโตๆไหม มีไหม มีคนอื่นลำบากไหม เวลาเข้าไปไหนเนี่ยคนอื่นลำบากไหม ลำบาก อ้าวถ้าเทวดา องค์ใหญ่ เท่ากับแคว้นมคธ ไปไหนมีใครลำบากไหม ไม่มีใครลำบาก นี่คือความต่างกัน นี่อย่างมนุษย์อ่ะที่มียศใช่ไหมมีไม่ตำแหน่ง เวลาไปไหนเป็นยังไง คนอื่นลำบาก คนอื่นลำบาก บางคนไปไหนเนี่ยมีคนล้อมหน้าล้อมหลังไปไล่คนอื่นไปกันคนอื่น คนลำบากเป็นอันมาก ตั้งแต่ออกจนถึงกลับน่ะ มีแต่คนลำบากทั้งสิ้น เรียกว่าออกจากที่อยู่ของตนแล้วกลับมาเนี่ยบาปตลอด เราเคยเห็นคนแบบนี้ไหม อยู่ไกลๆไว้ คนบาป ไม่ต้องมองใครมองเราก็แล้วกัน มันก็ไปไหนเนี่ยใช่ไหมถ้าเราไปแบบใหญ่โตคนอื่นต้องหลบเราอันนี้ให้นึกไว้เลย เราทำคนอื่นให้เขาลำบาก เวลาคนไปไหนเนี่ยใช่ไหม เราต้องหามุมเราเองใช่ไหมตรงไหนว่างเราก็เดินไปตรงไหนแน่นเราก็อย่าไปแทรกกับเขาไปเบียดเขานี่เราจะรับมันไม่ได้ แต่เป็นไปตามลำดับเนี่ยไม่มีโทษนะ คือคนแน่นก็ว่าตามนั้นไปแต่เราจะไปดึงดันแทรก เกินกว่าที่ควรจะเป็น ไปตามขั้นไปตามขั้น ไปตามลำดับไปตามลำดับใช้คำนี้นะ แต่ถ้าเราจะเร่งลำดับแล้วไปแทรกคนอื่นเนี่ยเพื่อไปแทรกเขาไปก่อนหน้าเขาเนี่ยอันนี้ไปทำให้เขาลำบากอย่าทำ ทำแล้วเป็นโทษ เหมือนกับถ้าเราจะรีบเราก็ไปเร็วๆหน่อย ถ้าเราไปช้าแล้วไปแซงคนอื่นเนี่ยอันนี้มีโทษ เอาทีนี้ผู้ใดก็ตามนะไปไหนแล้วมีคนลำบาก เนี่ยเพราะอะไรต้องไปขวางคนอื่นเขา อันนั้นคือโทษนะ ที่บางครั้งมาแบบบัญญัติใช่ไหมคือคนมียศมีตำแหน่งจะเป็นใครก็ตามเถอะเวลาไปไหนเนี่ยจะต้องมีอย่างนี้อยู่เสมอมีอย่างนี้เสมออันนี้เป็นโทษอันนี้ใช้ไม่ได้นะจะเด่นถึงคุณธรรมไม่มี ความดีไม่มีความเกรงใจคนอื่นไม่มี พระโมคคัลลานะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าโกริยบุตรชื่อกักกุทะเป็นอุปัฏฐากของข้าพระองค์ตายไม่นาน เข้าถึงมโนมัยกายอย่างหนึ่ง อัตภาพเห็นปานนี้เขาได้มีขนาดเท่ากับคามเขตของชาวมคธ2 หรือ 3 แห่ง เขาย่อมไม่ยังตนและคนอื่นให้ลำบากเพราะอัตภาพที่เขาได้นั้น ครั้งนั้น ก็กักกุทะเทพบุตรเข้าไปหาข้าพระพุทธเจ้า แล้วกล่าวว่าท่านเจ้าข้าพระเทวทัตอันลาภสักการะครอบงำ รักดึงจิตแล้ว เขาได้เกิดความปรารถนาว่าจักประคองภิกษุสงฆ์ พระเทวทัตเสื่อมจากฤทธิ์พร้อมด้วยจิตุบาทนั้นทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนโมคคัลลานะ เทพบุตร อันเธอกำหนดรู้ซึ่งจิต กล่าวคำอย่างใดอย่างหนึ่ง คำทั้งหมดอย่างนั้น ย่อมเป็นอย่างนั้นทีเดียวไม่เป็นอย่างอื่น โมฆะบุรุษนั้นจะกระทำตนให้ปรากฏด้วยตนเอง โมฆะบุรุษหมายถึงพระเทวทัต จักรับผล กรรมของตนเอง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพีภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้าอาชาติศัตรูกุมาร ได้ไปสู่ที่บำรุงของพระเทวทัต ทั้งเช้าเย็นด้วยรถ500 คันภัตตาหาร500 สำรับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าพอใจลาภสักการะและความสรรเสริญของเทวทัตเลย เทวทัต พึงหวังความเสื่อมในกุศลธรรมทั้งหลายถ่ายเดียว หวังความเจริญไม่ได้ ลาภสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นแก่เทวทัตเพื่อฆ่าตน เพื่อความวอดวาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต้นกล้วยย่อมผลิผลเพื่อฆ่าตน เพื่อวอดวายฉันใด ลาภสักการะและความสรรเสริญก็เกิดขึ้นแก่เทวทัตเพื่อฆ่าตน เพื่อความวอดวายฉันนั้นเหมือนกันแล ไม้ไผ่ย่อมตกขุยเพื่อฆ่าตน เพื่อความวอดวายแม้ฉันใด ลาภสักการะและความสรรเสริญก็เกิดขึ้นแก่เทวทัตเพื่อฆ่าตน เพื่อความวอดวายฉันนั้น ผลกล้วยย่อมฆ่าต้นกล้วยขุยไผ่ย่อมฆ่าต้นไผ่ ขุยอ้อย่อมฆ่าต้นอ้อ ม้าอัสดรซึ่งเกิดในครรภ์ย่อมฆ่า แม่ม้าอัสดรฉันใด สักการะย่อมฆ่าคนพาลฉันนั้น โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าอันหมู่ บริษัท ใหญ่แวดล้อมแล้วประทับนั่งแสดงธรรมแก่บริษัทพร้อมทั้งพระราชา ครั้งนั้นพระเทวทัตลุกจากอาสนะ กราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระชราแล้วเป็นผู้เฒ่าแก่ง่อมแล้ว ล่วงกาลผ่านวัยไปแล้ว บัดนี้ขอพระองค์ทรง ขวนขวายน้อยเถิด ประกอบทิฏฐธรรมสุขวิหารอยู่เถิด ขอจงมอบภิกษุสงฆ์แก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจะปกครองภิกษุสงฆ์เอง ที่พระเจ้ากับพระเทวทัตใครอายุมากกว่ากัน เนี่ยพระเจ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่แล้วพระเทวทัตแก่ยัง ใครมากกว่า อย่างนี้นะ พระนางพิมพากับ เจ้าชายเศรษฐะสาชาติคือเกิดพร้อมกันเทวทัตนี่เป็นใคร พี่ พิมพา ตกลงใครแก่ พระ เทวทัตแก่กว่า ที่ถ้าบอกพระเจ้าทรงแก่แล้วมอบให้แก่ท่านเถิด ก็มอบให้กับคนแก่ยิ่งกว่าอีก ดูก่อนเทวทัตแม้แต่สารีบุตรและโมคคัลลานะเรายังไม่มอบภิกษุสงฆ์ให้ ไฉนจะพึงมอบแก่เธอผู้เป็นเช่นซากศพ ผู้บริโภคปัจจัยเช่นก้อนเขละเล่า พระเทวทัตคิดว่า ทรงรุกรานเราท่ามกลางบริษัทพร้อมด้วยพระราชา ทรงยกย่องแต่พระสารีบุตรและโมคคัลลานะ ดังนั้นแล้วจึงโกรธ ผูกอาฆาตในพระผู้มีพระภาคเจ้า พระเทวทัตไปหาอาชาติศัตรูกุมาร กล่าวว่า เมื่อก่อนคนทั้งหลายมีอายุยืนเดี๋ยวนี้อายุสั้น การที่ท่านจะพึงตายเสียเมื่อยังเป็นเด็กนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้ ถ้ากระไดท่านจงปลงพระชนพระชนกเสียแล้วเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อาตมาภาพก็จะปลงพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแทน อาชาติศัตรูกุมารก็คิดว่าพระเทวทัตมีฤทธิ์มาก พระเทวทัตพึงรู้ แน่ ดังนี้แล้วเหน็บปิด แนบพระเพลา ทรงกลัวหวาดหวั่นสะดุ้งพระทัย รีบเสด็จเข้าไปในพระราชวังแต่กลางวัน พวกมหาอมาตย์ผู้รักษาเห็น อาชาติศัตรูทรงกลัว สะดุ้งพระทัย รีบเสด็จเข้ามาจึงรีบจับไว้ ตรวจดูก็เห็นกริชเหน็บอยู่ และถามว่าจะทำการอันใด เราประสงค์จะปลงพระชนพระชนกใครใช้มา พระเทวทัต มหาอมาตย์ลงมติว่าควรปลงพระชนพระกุมารควรฆ่าพระเทวทัตและภิกษุที่เป็นบริวารของพระเทวทัตทั้งหมด บางพวกก็เห็นว่าไม่ควรฆ่าพวกภิกษุ ควรปลงพระชนพระกุมารและฆ่าพระเทวทัตเท่านั้น บางพวกก็เห็นว่าไม่ควรปลงพระชนพระกุมาร ไม่ควรฆ่าพระเทวทัต ไม่ควรฆ่าภิกษุ ควรกราบทูลพระราชาทรงรับสั่งอย่างไรเราจะทำอย่างนั้น ลำดับนั้นก็เฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารตรัสว่า ดูก่อนพระนายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะทำอะไรได้ชั้นแรกทีเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประกาศพระเทวทัต ในกรุงราชคฤห์ ว่า พระเทวทัตแต่ก่อนเป็นอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นอีกอย่างหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารรับสั่งถาม ลูกต้องการพ่อเพื่ออะไรต้องการฆ่าพ่อเพื่ออะไร หม่อมฉันต้องการราชสมบัติพระเจ้าข้า ถ้าเจ้าต้องการราชสมบัติ ราชสมบัตินั้นเป็นของเจ้า และทรงมอบราชสมบัติแก่ชาติศัตรูกุมาร พระเทวทัตก็ไปหาอชาตศัตรู แล้วถวายพระพรรับสั่งว่าขอถวายพระพร ขอมหาบพิตรจงรับสั่งใช้ราชบุรุษผู้จักปลงพระชนพระสมณโคดม ลำดับนั้นอชาตศัตรูกุมาร รับสั่งใช้คนทั้งหลายว่า พระเทวทัตสั่งอย่างใดท่านจงทำอย่างนั้น ดังนี้แล้วก็ซุ่มราชบุรุษไว้สองคนริมทางแล้วสั่งว่า สั่ง ราชบุรุษคนหนึ่งไปว่าเจ้าจงไปพระสมณโคดมประทับอยู่ที่โน้นจงไป ปลงพระชน ดังนี้แล้ว ก็ซุ่มราชบุรุษสองคนไว้ริมทางแล้วสั่งว่า ราชบุรุษใดมาทางนี้ลำพังผู้เดียวเจ้าทั้งสองจงฆ่า ราชบุรุษนั้น แล้วซุ่มไว้สี่คนรับสั่งว่า ถ้าสองคนมาทางนี้เจ้าสี่คนจงฆ่าสองคนนั้น แล้วซุ่มไว้แปดคน รับสั่งว่า ถ้าสี่คนมาทางนี้เจ้าแปดคนจงฆ่าสี่คนนั้น แล้วซุ่ม16คนไว้ รับสั่งว่าถ้าแปดคนมาทางนี้เจ้า16คนจงฆ่าแปดคนนั้น บุรุษคนเดียวนั้นถือดาบและโล่ผูกสอดแล่งธนู ไปยืนไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็น บุรุษนั้นผู้กลัวหวาดหวั่นสะทกสะท้านมีกายแข็งยืนอยู่แล้วตรัสว่า เจ้าอย่ากลัวเลย บุรุษนั้นวางดาบและโล่ ไว้ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทูลขอขมาโทษ ทรงแสดงอนุปุพพิกถาแก่เธอ ทรงแสดงอริยสัจสี่แก่เธอ ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแก่ราชบุรุษนั้น บุรุษสองคนเห็นหนึ่งคนมาชักช้านัก ตามไป เอาได้ดวงตาเห็นธรรม บุรุษสี่คนเห็นสองคนมาชักช้านักตามไปได้ดวงตาเห็นธรรม บุรุษแปดคนไป ได้ดวงตาเห็นธรรมบุรุษ16คนไปได้ดวงตาเห็นธรรม พระเทวทัตทำโลหิตบาท พระเทวทัต สั่งให้ปล่อยช้างนาราคีรี พระเทวทัตทูลขอ วัตถุห้าประการ คือ ภิกษุทั้งหลายพึงอยู่ป่า ตลอดชีวิต พึงเที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิตพึงถือผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตอยู่โคนไม้ตลอดชีวิตไม่ฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ไม่ทรงอนุญาต พระเทวทัตทำสังฆเภทพาภิกษุ500ไปทางเมืองขยา พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ตามไป แสดงธรรมะภิกษุ500สำเร็จโสดาบัน ตามพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะกลับมา พระเทวทัตเสื่อมจากลาภสักการะ สำนึกผิด จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอขมา ผู้ทำลายสงฆ์ต้องเกิดในอบายเท่านั้น พระเทวทัตไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่าตรัสกับพระอุบาลีว่าดูก่อนอุบาลีภิกษุผู้ทำลายสงฆ์แม้นี่แหละ ต้องเกิดในอบาย ตกนรกชั่วกัป แก้ไขไม่ได้ เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง บุคคลผู้ทำแต่บาปกรรมย่อมเดือดร้อนในโลกนี้ ตายแล้วก็ไปเดือดร้อนในโลกหน้า ชื่อว่าเดือดร้อนในโลกทั้งสอง เขาย่อมเดือดร้อนว่าเราทำบาปไว้แล้ว เขาถึงทุคติแล้วย่อมเดือดร้อนอย่างยิ่ง